Amazing Thailand พากันอาญะอยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ย เต็มทางไปบ่ได้พี่น้อง อีกโดนบ่น้ออีกโดนบ่น้อ โอ๊ย ฉันก็รอต่อไป กำลังจะกลับบ้านพี่น้อง รถมันตันทางไปบ่ได้ ต่างคนก็ต่างได้รอ เพราะว่าเขาเอาข้าวขึ้นอันนั้นรถอยู่ เอาข้าวขึ้นรถอยู่พี่น้องเอ้ย ข้าวเป็นตันพู้นละมั้งคือ แบบว่าเต็มอุ้มรถ อันรถเกี่ยวแล้วเขาก็สิเอาทอยมาใส่รถใหญ่จั่งซี้นะ พู้น รถมอเตอร์ไซค์แบบบ่พ่วงมันก็ไปได้อยู่แล้ว แต่มอเตอร์ไซค์พ่วงมันไปบ่ได้ มอเตอร์ไซค์แบบธรรมดาบ่มีพ่วงมันไปได้อยู่ ช่วงนี้รถเกี่ยวข้าวทำงานหนักแรง พู้น อยู่ไกลพู้น พู้น ทางพู้นอีก ตอนนี้ก็จะ 5 โมงแล้วพี่น้อง ตั้งใจว่าสิไปวัดบ้านผือ เขามีงานอันนั้นแหม เขามีงานอันอิหยังเกาะ ไว้ทุกข์พระพันปีหลวงอะนะ เขามีกิจกรรมอยู่หั้น ข้อยก็มาทางพี้ ข้อยก็ว่าสิลัดไปหาบ้านผือ มาคาเอ็งเม็งอยู่นี่ ไปทางใดก็บ่ได้ โอ้ย ตาหน่าย ฟ้าวเด้อ ฟ้าวเด้อ เสียเวลาทำมาหากิน ขี่รถปั่นมันไปบ่ได้ มันเบียดกันบ่ได้ มันตันทาง บัดตานี้รถอันนั้นก็อยู่ฝั่งพุ้นเด้พี่น้อง รถดูดส้วมก็อยู่ฝั่งตรงข้าม รถดูดส้วมอยู่ฝั่งตรงข้าม รถอันขายผลไม้ของหนูแหม่มก็อยู่ฝั่งพี้ <laughs> โอ๊ย ต่างคนก็ต่างจอดให้กันนะจ๊ะ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ พู้นเพิ่น ธงเพิ่นโบกสะบัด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 อยู่ ระหว่างที่รอก็เฮ็ดคลิปเท่านั้นจ้ะ อ้าว ใกล้เวลาแล้วค่ะ คนใกล้สิหมดแล้วล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ติดค่ะ ติด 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 ทางมันแคบโพด ทางมันแคบ เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ มันมาไกลแล้วแหม สิกลับก็บ่ได้ สิถอยก็บ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องไปข้างหน้าต่อไป แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการรออีกจักหน่อย <laughs> บ๊ายบาย